มีผู้เว้าต่อๆกันมาว่า ถ้าเฮาเอาเมล็ดของบักฮุ่งกระเทย คือเป็นบักฮุ่งที่สุกแล้วนี่นะคะ เฮาเอาเมล็ดของเขามาเพาะ เขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นบักฮุ่งกระเทยถึงประมาณ 90% มันแม่นอีหลีบ่ บ่ฮู้ว่าความจริงมันคืออิหยัง เมื่อเฮาบ่ฮู้หาข้อมูลมายืนยันก็บ่มีนะคะ ครูหนูเพียรก็เลยลงมือทดลองเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของการทดลองเทื่อนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ ถ้าคลิปนี้มันดีก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เมื่อ 8 เดือนที่แล้วครูหนูเพียรได้ปลูกบักฮุ่งหลายต้นนะคะ เป็นบักฮุ่งส้มตำดำเนินนะคะ เป็นเมล็ดของบักฮุ่งหน่วยเดียวกัน พันธุ์เดียวกัน ต้นเดียวกันนะคะ อายุของต้นกล้าก็ 2 เดือนคือกัน ปลูกในเดือนเดียวกันเบิดทุกต้นเลยค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะออกดอกออกผล เฮาก็จั่งสิฮู้ว่าเขาเป็นเพศใดนะคะ ตามปกติทุกปีแล้ว 4 เดือนเห็นหน่วยเห็นผลแล้วค่ะ ทุกต้นเลย ปีนี้เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ช่วงที่เขาครบ 4 เดือนนั้นอากาศร้อนถึง 43 องศาค่ะ ที่บ้านครูหนูเพียรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เฮ็ดให้ต้นบักหุ่งของครูหนูเพียรบ่ออกดอกนะคะ เฮาก็เลยรอไปจนถึง 8 เดือน เขาจั่งออกดอกออกผล การเก็บข้อมูล เฮาจะนับเอาเฉพาะต้นบักหุ่งที่มีชีวิตรอด ณ เดือนที่ 8 นะคะ ต้นใดตายก็ตายไป เฮาจะบ่นับนะคะ จำนวนเต็มของการทดลอง เฮาจะนับเอาเฉพาะต้นที่มีชีวิตรอดนะคะ ปรากฏว่าบักหุ่งที่ครูหนูเพียรปลูกไว้ทั้งหมดในรุ่นนี้ มีชีวิตรอดมาถึงเดือนที่ 8 จำนวน 24 ต้นค่ะ ตารางเก็บข้อมูลของครูหนูเพียรพร้อมแล้วนะคะ นี่ 24 ต้น ต้นใดสิเป็นเพศผู้ ต้นใดสิเป็นเพศเมีย ต้นใดสิเป็นเพศกระเทยนะคะ ครูหนูเพียรสิเด็ดเอาดอกมาแกะเบิ่งเลยนะคะ ถ้ามีแต่เกสรตัวผู้ก็จะเอิ้นว่าบักหุ่งเพศผู้ ถ้ามีเกสรเฉพาะเกสรตัวเมียก็จะเอิ้นว่าบักหุ่งเพศเมีย ถ้าดอกใดมีทั้งเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันก็จะเอิ้นว่าเพศกระเทยนะคะ อันนี้แกะแล้วพิสูจน์แล้วตั้งแต่คลิปก่อนนี่ค่ะ ซึ่งก็เอามาบูรณาการมาเป็นคลิปนี้นำนะคะ พิสูจน์แล้วแกะแล้ว ถ้าอยากฮู้ว่าแกะออกมาแล้วเป็นจั่งใด เพศผู้เป็นจั่งใด เพศเมีย เกสรตัวผู้ตัวเมียเป็นแนวใด ก็ให้เข้าไปเบิ่งในช่องครูหนูเพียรนะคะ เพราะว่าเฮ็ดละเอียดไว้ให้เบิ่งแล้วค่ะ กดเข้าไปในเพลย์ลิสต์มะละกอ แล้วเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ การเลือกเพศของมะละกอค่ะ เอาล่ะเนาะ เฮาเก็บข้อมูลบัดนี้นี่ บางคนเพิ่นก็แซวครูหนูเพียรต่อค่ะว่า เวลาครูหนูเพียรเฮ็ดคลิปนี่ว่าแม่นรายงานวิจัยในชั้นเรียนเพิ่นว่า เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ อยากให้มันฮู้นะคะท่านผู้ชม มันค้างคาใจเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดคักปานนี้นี่ มันก็สิบ่ชัดเจนในข้อมูลน่ะนะ เจ้าของเองนี่ล่ะ อยากฮู้อยากเห็น แล้วก็อยากบอกท่านผู้ชมนำ สิได้ฮู้ไปนำกันนะคะท่านผู้ชม ยอมเสียเวลาถึง 8 เดือนก็ยอมนะคะ ต้นที่ 1 นะคะ พิสูจน์แล้ว อันนี้เพิ่นออกดอกออกผลแล้วค่ะ เห็นชัดเจนเลย เป็นเกสรตัวเมียอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้นที่ 1 เฮาก็กาลงไป ต้นที่ 1 เป็นเพศเมีย เฮาก็กาเพศเมียไปแบบนี้เนาะ ต่อไปต้นที่ 2 ต้นที่ 2 เพศผู้ ต้นที่ 2 เพศผู้ก็กาลงไปนะคะ เพศผู้ ต้นที่ 3 เพศผู้ ถ้าเป็นเพศผู้นี่ใส่กระดาษสีขาวนะคะ ถ้าเป็นกระเทยสิใส่กระดาษสีชมพู เป็นเพศเมียใส่กระดาษสีฟ้า ต้นที่ 3 เป็นเพศผู้ ต้นที่ 4 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 5 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 6 เป็นเพศเมีย ต้นที่ 6 เป็นเพศเมีย ต้นที่ 7 เป็นเพศเมีย ต้นที่ 8 เป็นเพศผู้ ต้นที่ 9 เป็นเพศผู้ ตกมาเมื่อคืนนี่ปลายเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ต้นที่ 10 เป็นเพศผู้ ต้นที่ 11 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 12 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 13 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 14 เป็นเพศเมีย ต้นที่ 15 เป็นเพศกระเทย ต้นที่ 16 เป็นเพศเมีย ต้นที่ 17 เพศกระเทย ต้นที่ 18 เพศเมีย ต้นที่ 19 เพศผู้ นี่นะคะ ต้นบักงามหนึ่งเป็นเพศผู้ เสียดายเด้ สิได้ตัดถิ่ม ต้นที่ 20 เป็นเพศกระเทย เป็นกระเทยอย่างดี ต้นงามนำพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ต้องรักษาไว้ดีๆเลย นี่แข็งแรงแฮง บักฮุ่งต้นนี้นะคะ ต้นที่ 21 เป็นเพศเมีย เป็นเพศเมียนี่บ่ตัดถิ่มค่ะ ขอให้เป็นหน่วย บ่งามก็ซ่างมัน ต้นที่ 22 เป็นเพศผู้นะคะ ต้นที่ 23 เป็นเพศผู้ค่ะ ต้นที่ 24 เป็นเพศเมียนะคะ สรุปรวม เพศผู้กี่ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้น เพศเมียกี่ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้น เป็นเพศกระเทยเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ้าว คือทอกันเบิดบัดทีนี้ 8 ต้น 8 3 24 สะเลวบาดทีนี้ 24 ลงตัวเลย หารเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะคะ 8 ใน 24 ของ 100 คือเท่าไหร่นะคะ คือ 33.33% นะคะ 33.33% ทุกช่องเลย นี่รวมถึงกระเทยด้วยนะคะ ที่บอกว่าถ้าเอาในมาจากบักฮุงกระเทยแล้วเพิ่นสิได้เป็นกระเทยถึงประมาณ 90% ว่าซั่นมันแม่นบ่ละบาดทีนี้ มันก็บ่แม่นซะแล้ว ได้แค่ 33% นะคะ 33.33 พอๆกันว่าซั่นเถาะ ได้ตัวผู้ตัวเมียได้ตัวกระเทยซ้ำๆกันเลยนะคะ อ้าว ที่นี่เฮาก็ได้ข้อสรุปของการทดลองครั้งนี้แล้วนะคะ จริงหรือไม่ที่บอกว่าถ้านำเมล็ดจากมะละกอที่เป็นกระเทยมาปลูกมาเพาะ เขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นกระเทยถึงประมาณ 90% คำตอบก็คือไม่จริงค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปของครูหนูเพียรจะเป็นข้อมูลสำหรับที่ให้ท่านผู้ชมได้พินิจพิจารณาในการปลูกบักฮุ่งนะคะ จะได้บ่ต้องโซเลกันอีกต่อไปในเรื่องนี้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อ กดกระดิ่งนำค่ะท่านผู้ชม เพื่อรับคลิปใหม่ๆจากครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงปลูกอีหยังก็ให้งามๆเด้อค่ะ มีความสุขกับฮั้วกับสวนสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ